บ้านโครงการดี แบรนด์ชั้นนำระดับ Property Perfect มีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟิตเนส สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ พร้อมใช้งาน มาเริ่มต้นสร้างครอบครัวกันที่โครงการ Perfect Place แจ้งวัฒนะปากเกร็ดกันค่ะ วันนี้อยู่กับใบยอบางกอกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมโครงการนี้เลยค่ะ โครงการ Perfect Place ค่ะ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ มาในที่ดิน ห้าสิบสี่ ตารางวา เขามาในฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่เป็นสายมูเตลูนะคะ ห้ามพลาดหลังนี้เลย เพราะผลรวมบ้านเนี่ยเขาได้ เก้า ค่ะ และหันหน้าทางทิศใต้อีกต่างหากค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านในโรงรถกันค่ะพื้นที่โรงรถของเรานะคะ ปรับปรุงใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นพื้นทรายล้างนะคะ สามารถรองรับรถเนี่ยจอดได้ถึง สอง คันค่ะ มาพร้อมกับโครงหลังคารถนะคะ มีเมทัลชีทให้ด้วยค่ะ เป็นฉนวนกันความร้อนนะคะ มาในบ้านนะคะ จะเจอกับห้องโถงค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ สามารถแบ่งฟังก์ชันได้หลายสัดส่วนมากค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถ built-in เป็นทีวีก็ได้ค่ะ หรือฝั่งนี้นะคะ จะทำเป็นโซฟานะคะ ยาวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ และสัดส่วน area ตรงนี้นะคะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวค่ะ ได้ถึง หก ท่านเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถ take view ออกไปด้านนอก สามารถมองวิวสวนได้อีกด้วยค่ะ มาในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่วางตู้เย็นค่ะ ลูกค้าสามารถติดตั้งตู้เย็นตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ จะเป็น area ในส่วนห้องครัวค่ะ มีประตูนะคะ ปิดกั้นโซนให้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของพื้นที่ด้านนอกค่ะ ก็คือมีประตูครัวหลังนะคะ สามารถเปิดระบายอากาศได้เลยค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ เรายังจะมีห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ย เปลี่ยนสุขภัณฑ์พื้นให้ใหม่นะคะ แล้วเราก็ยังจะมีในส่วนของตัว shower ให้ด้วยค่ะ โถงชั้นสองนะคะ ก็จะมีความสูงโปร่งค่ะ และมีช่องแสงผ่านขนาดใหญ่นะคะ ทำให้แสงเนี่ยผ่านเข้ามาในบ้าน บ้านก็จะไม่ดูอึดอัดจนมากเกินไปค่ะ และในส่วนของพื้นชั้นสองนะคะ เราเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนตให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะห้องนอนนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอน master ค่ะ เขาจะมีระเบียงส่วนตัวนะคะ ระเบียงเขาเนี่ยต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ใครที่เป็นสายรักธรรมชาติเนี่ยสามารถซื้อกล้วยมงกล้วยไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับมาแขวนได้เลยค่ะ แต่ใครที่บอกว่าฉันไม่ใช่สายธรรมชาตินะคะ ก็สามารถซื้อกาแฟนะคะ โต๊ะเล็กๆเนี่ยมาจิบได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องนอน master นะคะ เขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำส่วนตัวจะมีพร้อมกับ shower เลยค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามนะคะ เขาจะมีความกว้างขนาดเท่ากันค่ะ พอๆกันเลย สามารถรองรับเตียง king size ได้ถึง หก ฟุตเลยนะคะ ใครที่บอกว่าฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ห้องได้ครบทุกห้องจริงๆ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นห้องอย่างอื่นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานนะคะ ห้องไว้ให้น้องหมาน้องแมวอยู่นะคะ หรือห้องเก็บของห้องพระเนี่ยก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ และ area ตรงนี้จะเป็น area ส่วนสุดท้ายของชั้นสองค่ะ ก็คือ area ห้องน้ำนะคะ ที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามค่ะ เรามีมาพร้อมกับ shower เช่นเดียวกันนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่แล้วก็พื้นกระเบื้องให้ใหม่ค่ะ ใครที่บอกว่ากังวลในเรื่องของระบบสุขาภิบาลนะคะ ต้องบอกเลยว่าซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะคะ เราตรวจเช็คในเรื่องของระบบสุขาภิบาลมาแล้วเรียบร้อยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังดูแลในเรื่องของระบบไฟฟ้าและประปาด้วยค่ะ การเดินทางของหลังนี้นะคะ ก็สะดวกสบายมากๆค่ะ ใครที่ทำงานโซนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดติวานนท์นะคะ เลี้ยวซ้ายออกหน้าโครงการเนี่ยข้ามสะพานพระรามสี่ก็ถึงปากเกร็ดแล้วค่ะ หรือใครที่บอกว่าฉันเดินทางไปทำงานแถวราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์หลังนี้กลับรถใต้สะพานเลี้ยวซ้ายก็ถึงเส้นราชพฤกษ์แล้วค่ะ สามารถออกไปเส้นรัตนาธิเบศร์ได้เลยนะคะ และยังใกล้กับโรงเรียนและห้างสรรพสินค้าต่างๆ มากมายค่ะ โรงเรียนที่ใกล้ที่สุดนะคะ จะเป็นโรงเรียนนานาชาติ เอส ไอ เอส บี ค่ะ นานาชาติสิงคโปร์นั่นเองค่ะ อยู่หน้าโครงการเองค่ะ และห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะเป็นโรบินสันราชพฤกษ์โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรา present มานะคะ หลังนี้ราคาเนี่ยอยู่เพียง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ความคุ้มของบ้านหลังนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นบ้านมือสอง แต่เรารีโนเวทให้แล้วพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ แถมรับประกันหลังการขายให้อีก หก เดือนนะคะ โอ้โห ดูกันมาขนาดนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากมาดูบ้านจริงและ ถ้าอยากนัดชมบ้านจริงเนี่ยติดต่อนะคะ ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook Bangkok Asset เลยค่ะ หรือว่าตามหน้าเว็บไซต์นะคะที่ขึ้นอยู่ณเวลานี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะใบยอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าโครงการหน้าจะพาไปไหนนะคะ คอยติดตามที่เพจ Bangkok Asset ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ